ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง สาระน่ารู้ครับ เอ๊ะทำไมผมต้องทำเสียงกระซิบด้วยเหรอครับ กลับมาพูดเสียงปกติกันดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ เคยทราบกันไหมครับว่าเสียงกระซิบที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยสามารถช่วยให้เราเกิดความรู้สึกผ่อนคลาย นอนฟังแล้วเหมือนล่องลอยเบาสบายได้เลยนะครับ เสียงแบบนี้เนี่ยเรียกว่า ASMR หรือ Autonomous Sensory Meridian Response ครับ เป็นการใช้ภาพหรือเสียงกระตุ้นให้สมองเนี่ยผ่อนคลาย ซึ่งเสียง ASMR ที่ว่านี้นะครับ มีทั้งเสียงแคะหูเสียงเคี้ยวอาหาร เสียงปูผ้าปูที่นอน ไปจนถึงเสียงที่ดังเป็นจังหวะซ้ำๆอย่างสม่ำเสมอครับ ซึ่งถ้าหากใครนะครับที่ติดตาม Youtuber ที่ทำคลิป ASMR เนี่ยคงคุ้นเคยกับไมโครโฟนรูปทรงหูสองข้างกันใช่ไหมล่ะครับ ไมโครโฟนทรงนี้ครับสำคัญในการอัดเสียงแบบ ASMR มากๆนะครับ เพราะการที่จะบันทึกเสียงกระซิบ หรือเสียงอันแผ่วเบาได้นั้นจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาเจ้าไมโครโฟนแบบพิเศษอันนี้ที่เรียกว่า binaural mic นี่แหละครับ และเหตุที่ต้องทำเป็นรูปทรงหูนะครับ ก็เพราะว่าไมโครโฟนนี้นะครับได้จำลองระยะห่างให้เท่ากับส่วนศีรษะของคนจริงๆ จึงทำให้เสียงที่บันทึกด้วย binaural mic มีมิติเสียงที่สมจริงเหมือนอยู่ในสถานที่นั้นจริงๆไปเลยแหละครับ
Five years old again. And just messing around with some silicone ears.
เสียง ASMR นี้นะครับได้รับความสนใจจากนักวิจัยและนักจิตวิทยาเช่นกันครับ โดยมีนักวิจัยท่านหนึ่งฮะได้เปิดเผยว่าอาสาสมัครที่ฟังคลิป ASMR มีอัตราการเต้นของหัวใจลดลง นอกจากนี้ครับอาสาสมัครยังรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นอีกด้วย ซึ่งก็สอดคล้องกับนักจิตวิทยาชาวเกาหลีใต้ที่ได้ให้ความเห็นว่าเนื่องจากความเครียดและความเหนื่อยล้าของคนเกาหลีเนี่ยมีมากขึ้นทำให้ ASMR ครับมีความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะฟังแล้วช่วยให้ผ่อนคลายได้นั่นเองครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปอนก็เห็นคลิปแนว ASMR ทั้งของคนไทยและต่างประเทศเกิดขึ้นจำนวนมากเลยแหละครับ หากคุณผู้ชมลองฟังแล้วรู้สึกผ่อนคลาย หรือฟังแล้วชอบไม่ชอบยังไง อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ และเพื่อนๆสามารถอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมกับพวกเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยครับ ในครั้งหน้าปอนจะมีสาระความรู้อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกต้องห้ามพลาดนะครับกับรายการ Science Around Us สำหรับวันนี้ผมปอนภควัตต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ